ขายไม่หมด หนูเหมาเอง
พวกหนูเหมาแม่หมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หนูซื้อหมดเลยละกัน
แม่เหมาหมดเลยนะ น่ากินมากเลยอ่ะ
วันนี้หนูขอเหมาหมดเลย
จริงเหรอครับแม่
จริง หนูไม่ได้พูดเล่น
แม่ขายของเป็นยังไงบ้าง สู้ๆจ้ะไป
นาราช่วยแม่เขาก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัดแวะมาที่ตลาดแถวบ้าน เพื่อที่จะมาช่วยพ่อค้าแม่ค้านะคะ เหมาของเนื่องจากเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ อาจจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยขายของยากขายของลำบาก วันนี้นะคะนัทก็เลยตัดสินใจจะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนแถวบ้านนั้นเนี่ยแหละนัทก็อยากจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในรูปแบบของนัทที่แบบพอจะช่วยไหว วันนี้ร้านไหนขายไม่ดีขายไม่หมด หนูเหมาเอง
แม่เรื่องเหมาอะหนูชอบมากเดี๋ยวหนูขอช่วยอีกแรง
ให้ช่วยได้หมดเลยแต่ขออย่างเดียว
ค่ะ
ใส่แมสดีๆ
เอามาใส่สองชั้นน่ะหนูก็หากันนะ
ใส่สองชั้นไม่ได้ใส่แบบนี
โอเค ขออนุญาต้ใส่แมสดีๆก่อนนะฮะ
ใส่ดีๆนารา
พร้อมแล้วพี่นัทหนู
ถูกต้องไป
โอ๊ยไม่ใช่เรื่องเล่นคือจะบอกว่ากำลังจะมืดแล้วเราต้องการช่วยเหลือพ่อแม่ค้าอย่างเต็มที่พี่นัทวันนี้จะมาอ่อมๆไม่ได้
ใช่ เพราะว่าอะไรไหมคะของบางอย่างเนี่ยถ้าขายไม่หมดวันอ่ะมันเน่ามันเสียมันคือการขาดทุน
ค่ะ ใช่ ใช่
วันนี้เราก็จะมาช่วยเหมาเองและยิ่งช่วงนี้นะเขามีการล็อกดาวน์แบบสามทุ่มทุกคนต้องเก็บต้องปิดอ่ะ
เออ ใช
มันทำให้เวลาการขายเนี่ยมันน้อยลง
่ ค่ะแม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอไม่ได้แล้วนะล้างตาก่อนวะ
วัน แต่งหน้าเข้มไปเหรอ
<laughs> โอเค
แต่งตัวมาเดินตลาด
เหมือนฝรั่งมากเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าพี่นัทค่ะร้านแรกเลยสวัสดีค่ะ
ไป สวัสดีค่ะ
แม่ขายของเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ แย่มากเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
แย่แบบคนมันไม่ค่อยมีอะ
แม่หนูถามนิดนึงเหนื่อยไหมทุกวันนี้
เหนื่อยก็ต้องสู้
กำไรที่ขายได้เนี่ยทุกวันได้วันละเท่าไหร่
ไม่ถึง ห้าร้อย บางทีก็ พันหนึ่ง เต็มที่
ถ้าเศรษฐกิจปกติอะกลับบ้านตั้งแต่กี่โมงละ
เออ
สี่โมง สามโมง ก็กลับแล้วจ้ะ
โอ้นี่จะทุ่มหนึ่งแล้ว
โอเค
ยังไม่หมด
แม่วันนี้นะสู้นะพวกหนูเหมาแม่หมดเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เหมานะแม่ใส่
ค่ะ
จ้ะ
ถุงกลับมาวันนี้กลับมาได้ไวนะพี่นัทเนาะ
แม่เท่าไหร่คะ
เอาแค่ สามสิบ บาทพอ
ถุงละเท่าไหร่นะ
สามสิบ
ถูกมาก
โอ้โห แต่อร่อยไหม confirm
โอเคค่ะ
อร่อย
นี่
โอเคแม่เหมาหมดเลยกลับมาได้ไวนะ
นะคะ
ค่ะ
มาสี่ร้อยหกสิบอันนี้แม่ไม่ต้องทอนนะ
โอ้ขอบคุณ
โอ้ยแม่ขอบ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ขอให้ดัง
สู้นะ
ๆ นะคะ
ค่
สาธุค่ะ
ขอบ
ะ
แม่สู้ๆ
คุณ
คุณแม่ก็
นะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะหนูอาจจะไม่สามารถมาเหมาได้ทุกวันก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะแม่ป่าป่า
ขอบคุณค่ะ
ร้อนจริงหรือเปล่า
เอามือลงไปจุ่มเลยลองมือจุ่มดูสิ
ไหนขอไหนลองชิมหนึ่งชิ้นหนึ่งมา
นี่
ร้อนจริงเหมาหมดเหมาหมด
หัวใจจะหล่นอยู่ตรงนี้เลยนะคุณน้องขา
ก็อยากจะรู้ว่าร้อนจริงไหมแม่เหมาหมดเลยนะน่ากินมากเลยอ่ะทอดมันหรือปลาเห็ด
ปลาเห็ดก็ได้ทอดมันก็ได้
ช่วงนี้ขายของยากขึ้นไหมคะ
มันขายช้าขึ้น
ขายช้าขึ้นก็คือหมดช้า
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น
ใช่จ้ะ
เห็นไหมล่ะเพราะอะไร
เพราะว่าคนมันน้อยลง
อ่า
อ๋อ
คนมันน้อยลง แล้วคนที่มีอยู่ก็เงินก็น้อยด้วย
อ๋อ
เนาะ
อ่ะ
ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท
ได้ค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
อ่า ตัวนี้สามสิบบาทฟรีให้
โอ
ได้ขอบคุ้ณค่
ยขอบคุณค่
ขอบ
ะ
ะนี่ค่ะวันนี้ขายหมดเร็วเลย
คุณค่ะ หมดเร็วเลยค่ะ
เออ
ถ้าคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าคุณ
คะ
พี่
น้องไม่มานี่จะเป็นอะไรที่แบบต้องรอค่ะรอ
อ๋อ
หนูอาจจะไม่ได้สามารถมาเหมาทุกวันแต่ขอให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นในไวคุณพี่จะได้ขายดีๆเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ ขอให้สวยๆรวยๆทุกคนนะคะขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรฮะ
ขายอาหารเกาหลีครับผม
อาหารเกาหลีกล่องละเท่าไหร่อะคะ
อ่าอันนี้หกหกสิบครับอันนี้อย่างเดียวแปดสิบบาท
หกสิบแปด
ด้านเนี้ยล่ะ
ทุกทุกอย่าง
สิบ
โอ้ยทุกอย่างหกสิบหมด
อ๋อกล่องหกสิบ
ถามนิดนึงค่ะคุณพี่ขาทำไมถึงมาขายของอะคะ
เศรษฐกิจแบบนี้ถ้าไม่ขายก็อยู่ไม่ได้แล้วครับ
เออเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนก็ต้องหาของมาขายเนาะ
ใช่ปกติขายหมดกี่โมงอะ
ประมาณสองสามชั่วโมงก็หมด
สองทุ่มคือกลับบ้านเร็วที่สุด
แต่วันนี้หกโมงอยากกลับบ้านยัง
เออครับยิ้มหวานให้ดูก่อน
น่ารักมากผู้ชายมาก
แต่พี่นัทเขาเคยกลับบ้านเร็วสุดของเขาคือสองทุ่มงั้นเรามาสานฝันให้เขาหน่อยค่ะพี่นัท
ไว้เขากลับบ้านเร็ว
ใช่
หกโมงเย็น
ใช่
อ่ะงั้นวันนี้เรา
เหมาหมดค่ะขอบคุณค่ะใส่ถุงเลยพี่ใส่ถุงเลยคิดเงินเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ ครับผม
ใส่ถุงเร็วพร้อมรอแล้วเนี่ยมีเจลไหมจะล้างมือหน่อย
นาราถุงพลาสติกไม่ใช่
ทำไมอ่ะ ก็ใช่ไงก็ถุงพลาสติก
ไม่ใช่ถุงยาง
พี่นัทคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พันสองยี่สิบครับผม
โอเค
เออ
หนึ่งพันอันนี้หนึ่งร้อยอันนี้สองร้อยอันนี้ยี่สิบ
โอ้ยได้กลับบ้านไวแล้วขอบคุณนะคะสู้ๆนะ
ครับ
สู้ๆนะคะ
ครับผม อ่ะ
นี่ครับขอถ่ายรูป
ได้
โอ้โหผู้ชายขอถ่ายรูปกับนาราไม่ขอถ่ายรูปกับฉันเราใช้ฉันถ่าย่รูป
ไม แล้วอย่าไปไปถ่ายถ่ายด้วยกันเร็วพี่นัทมา
โอ้โห รู้ยังว่าใครสวยยืนหนึ่งเลือกฉันแล้วจะเลือกใคร
ที่นารา
<laughs> ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
นี่แต่หนูกินหมดเนี้ยหนูอ้วนแน่เลยพี่นัท
อ้วนไปเหอะยังไงเขาก็รักกูยืนหุ่นดีขนาดนี้เขายังไม่เอากูเลย
โอ้โหไป
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ขายของเป็นยังไงบ้าง
ก็ก็ไปเรื่อยๆค่ะ
สู้ๆจ้ะไป
อ่ะนาราช่วยแม่เขาก่อนช่วงนี้ขายของยากไหมคะ
เออ
ค่ะ
หรอ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมทุกวันนี้ถามจริง
เหนื่อยค่ะ ลงตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่ม
ฮะ
ขายอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสาม
ใช่ค่ะจ้ะ ถึงสามทุ่ม
วันตอนนี้เหลือเท่านี้
ค่ะ
พูดอย่างหนึ่งลูกชิ้นนะแม่มันกำไรไม่ได้เยอะมากเลยนะ
แต่ว่ามันของกินมันต้องใช้เวลานานอ่ะ
โอ้ยขอพรข้อหนึ่งได้อยากจะขอว่าอะไรวันเนี้ย
ใช้เวลานาน ก็ขอให้ขายหมดค่ะ
นาราทำให้มนต์นี้เป็นจริงหน่อย
เอ๊ะเหมาหมดเลยค่ะใส่ถุงเลยแม่ใส่ถุงเลยค่ะ
แม่ใส่ถุงมานะ เท่าไหร่คะ
แปดร้อยพอ
ทั้งหมดแปดร้อยยี่สิบค่ะ
อ๋อ
เอาแปดร้อยพอ
คนลดให้หนูอีก
ครับผมโอ้เกรงใจขอบคุณครับค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอให้ขายดีๆทุกวันนะคะนี่ค่ะ
ว่ามาอุดหนุน ครับ ครับ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
สู้ๆนะแม่นะเป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ
เงียบมาก
แม่วันนี้ขายเป็นไงบ้างคะ
เงียบค่ะ เงียบมาก
เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนะ
กำไรได้วันเท่าไหร่ครับ
วันหนึ่งก็สามสี่ร้อย
ภาระที่ตัวเองมีมีอะไรบ้างแม่
มีลูกน้อยสองคน <chuckles> แล้วก็ใช้งวดรถ
ทุกวันนี้พอไหม
ไม่พอ
สองทุ่มจะเคอร์ฟิวแล้วเรายังขายไม่ค่อยได้เยอะเลยอ่ะ
ยังค่ะ ยังจะไม่ถึงพันเลย
แล้วแม่จะทำยังไงต่ออ่ะ
หมดเวลาก็กลับบ้าน ถึงเวลาก็กลับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ ถ้าขายได้
อะไรที่ทำให้ท้อสุดในชีวิตตัวเองแม่
หาเงินไม่ได้ เพราะว่าลูกเราต้องกินข้าวกินอะไรต้องเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ย ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
เคยร้องไห้กับตัวเองไหมแม่
เคย
ร้องไห้เรื่องอะไรคะ
เรื่องลูกนี่แหละ เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละไม่ดี
แม่แล้วอยากให้ช่วยอะไรคะวันนี้อยากให้ลูกสาวซื้อกี่อันเอ่ย
ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่จะซื้อช่วย <chuckles>
พี่นัทกี่อันดี
เอางี้วันนี้ซื้อหมดเนาะ
เอาหมดเลยค่ะแม่
หนูซื้อหมดเลยละกัน
อันละเท่าไหร่สิบบาทเหรอ
อันละสิบบาท
งั้นขอให้แม่ได้กลับบ้านไปหาลูกวันนี้ไวๆนะคะแม่นะ
จ้ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนั้นค่าขนมโตเกียวเนาะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้หนูฝากไปซื้อขนมให้เด็กๆที่บ้าน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
นะคะ
สู้นะแม่นะ
จ้ะ
ว้าว
สดชื่นพออะไรอะไร
จะมีความสุขโอ้ยอยากกินปลาหมึกมากพ่อค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายเป็นยังไงบ้าง
เงียบครับช่วงนี้
เขาว่าปลาหมึกร้านนี้อร่อยจริงไหม
ต้องลองกินดูครับ
ร้านนี้เด็ดยังไง
เด็ดตรงต้องเด็ดคั่วพริกก่อนครับน้ำพริก
เอ้
เออ
ยพี่นาวันนี้พี่นาอยากชิมอะไรดีแม่
ทุกอย่าง
ลาด
ของคาวเยอะแล้วต้องมีของหวานนารา
ใช่เพราะถ้าไม่กินหวานเขาจะว่าเราสันดานไพร่
พ่อค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขายของเป็นไงบ้างคะพ่อค้าช่วงนี้
มันไม่เหมือนเดิมอะ
อ๋อ
ลำบากใจไหม
เหนื่อยครับผม
วันนี้หนูขอเหมาหมดเลยขนม
จริงเหรอครับเนี่ย
อันนี้พ่อค้าแป๊บนึงแล้วนะ
จริงหนูไม่ได้พูดเล่น
ทำไมไม่เคยมีใครมาเหมางี้หรอ
<chuckles> ยังไม่เคยเลยครับผม
โอ๊ย
<chuckles>
อันนี้พ่อค้าเก็บใส่ถุงเลยจะได้กลับบ้านในไวนะ โอ้รวบเลยนะหนูจะกินให้หมดเลยน่ากินจังเลยอ่ะ
ฉันแวะเซเว่นแป๊บนึง
เออเร็วๆรีบๆนะอย่าช้า
เออ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พ่อค้าทำอะไรช้ามากเลยอ่ะเวลาสิบดูนะรวบรวบรวบ
ชะดา นี่อาหารที่เราไปเหมามาจากตลาด
ขายไม่หมดหนูเหมาเอง
แต่เงินใคร
เงินพี่นัท
กินให้หมดนะนารา
เออโอ้โหถ้าหนูกินหมดเนี่ยท้องหนูพังแน่เลย
กินไปเลยเต็มที่ไม่ต้องห่วง
ทำไมอ่ะ
เออกินไปเลยไม่ต้องห่วงว่าวันนี้ท้องไส้จะพัง
อ่ะ มาร้านแรกเลยแม่ ร้านแรกเป็นร้านไก่เทริยากินะคะอืมอร่อยมากค่ะมัม
ถูกต้อง
feel เกาหลีแท้ๆเลย
อืม
ไก่ถือว่าโอเคผ่านปลาหมึกย่างเราขอชิมเป็นไข่นะคะพี่นาจ๋าน้ำจิ้มนี้คือเป็นออกหวานหรือแบบดั้งเดิมของเขาครับแม่
เป็นรสออกหวานเพราะนาราชอบกินหวาน
อืม
อร่อยเนาะ
อืมอืม
อืม
น้ำจิ้มเด็ด
นี่ร้านนี้ที่เราเหมาแม่เขา
ร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นอุ้ยอันนี้เป็นปอเปี๊ยะปูอัดขออนุญาตชิมเลยค่ะ
อ่า
อืมอืม อืมอร่อย
อ่าทอดมันคุณพ่อคนนี้อารมณ์ดีมากเนี่ยขายทอดมันเนาะ
ชอบมากประทับใจมากเพราะว่าเป็นพ่อค้าที่พูดกันเองน่ารักเป็นกันเอง
ใช่ตอนหลังที่ไปสัมภาษณ์เขาอะเขาบอกว่าเขาว่าขายไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาไม่อยากเครียดเขาก็เลยพยายามทำให้เขาแบบยัง
ค่ะ
happy ลันลาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ค่ะพี่นัทอ่ะ อืมถึงเครื่องมาก
อืม
ถ้าสมมติเศรษฐกิจดีๆเขารวยแล้วนะ
อยากให้เขาขายดีๆเนาะอืมอ่ะทีนี้มาถึงข้าวแกงบ้างร้านแรกที่เราซื้อแล้วความน่ารักคือ
ค่ะ
คุณแม่เก็บของขึ้นรถหมดแล้วใช่ไหมวนกลับมาหาเราในตลาดเพื่อเดินมาขอบคุณ
ใช่
แน่นอนมากอุตส่าห์แวะมาอวยพรอวยพรว่าอะไรนารา
พอได้กลับบ้านแล้วดีใจอ่ะ ขอให้ปังๆระเบิด
ปังปังแปลว่า
ทั้งที่เขาจะกลับบ้านก็ได้แต่เขาไม่กลับนะเขายังแบบมาขอบคุณแบบขอให้ปังๆนะลูกเออเรารู้สึกเอ้ยประทับใจเขาใส่ใจเราอะไรเงี้ยแม่เดี๋ยวมาชิมข้าวแกงกับแกงพะแนงนะคะถุงละสามสิบบาทพี่นัทหมูเยอะมาก
เนาะ เออเยอะจริง
เริ่มนะ
อันนี้อร่อย
อร่อยมากเป็นพะแนงเนื้อหมูเนี่ยคือนิ่มแล้วก็ไข่เนี่ยคือกำลังดี
อืม ไหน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 
ไข่อร่อยจริง
อืม
เราอะอยากไปช่วยเหลือเขาจริงๆสิ่งหนึ่งเลยที่ดีใจคือได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นเขากลับบ้านไว
เห็นใจพ่อค้าแม่ค้าที่เขาไม่สามารถเข้าตลาดออนไลน์ได้ขายลูกชิ้นเสียบไม้อย่างเงี้ยออนไลน์มันยากอ่ะ
อืม บางคนทำไม่เป็นพี่นัทจริงๆอืม
อืมร้านที่พี่ซึ้งใจที่สุดคือร้านนี้
อืมเกลียว
โตเกียวคือพอฟังเขาแล้วมันแบบเห็นใจอ่ะนึกออกปะ
อืมเห็นพี่นัทให้ตังค์เพิ่มไปแบบว่าซื้อข้าวให้น้องกินนะรู้สึกดีใจเนี่ยแล้วหนูกินเยอะขนาดเนี้ยหนูก็ต้องท้องผูกอีกแล้วต้องปวดท้องกลางคืนอีก
อืม แล้วหล่อนท้องผูกผิวพรรณหล่อนก็จะไม่ดีรูปร่างหล่อนก็จะพัง
เห็นไหมล่ะและชวนมากินและชวนมากินไม่เอาแล้วอิ่ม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 หนูไม่กินแล้วหนูท้องผูกแน่เลยอ่ะ
ไม่บอก ไม่บอกนาราหรอก
บอกมา
ไม่มี
พี่นัทบอกมาเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆเดี๋ยวหนูปวดท้อง
นี่ก็ที่พี่แวะไปเซเว่นเมื่อกี้พอรู้ว่าถ้าเราซื้อเหมาตลาดขนาดนี้กินเยอะต้องมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับลำไส้
อ๋อ ค่ะ
นี่ Dutch Mill Plus
พาร์ทประโยชน์ในทุกวัน
มันทำท่าเหมือนโฆษณาเลยอะ
อ๋อก็ตัวนี้ได้จะตายฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
เพราะนี่คือโยเกิร์ตพร้อมดื่ม รสพรุนแล้วก็ฮันนี่เลมอน
ว้าว
ขวดละสิบห้าบาทสามารถหาซื้อได้ตามราคาชั้นนำ
เท่าไหร่นะ
ขวดละสิบห้าบาท
ถูกมาก
ประกอบไปด้วยสาม plus plus ที่หนึ่ง plus ภูมิคุ้มกัน
ว้าว
plus ลำไส้ plus ผิว plus ภูมิคุ้มกันเพราะเขามีโปรไบโอติก แอล จี จี ที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน plus ลำไส้ช่วยสมดุลในเรื่องของการย่อยแล้วก็ลำไส้นารา
ว้าว เลิศขมัม
plus ผิวเพราะว่ามีวิตามินซีสู ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและทำให้ไม่ป่วยง่ายด้วยจ้ะช่วงนี้ต้องเติมนะวิตามินซี
ดัช มิลพัทพัดประโยชน์ได้ทุกวัน
Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวัน วันนี้เราก็ดีใจนะคะที่ได้ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ตลาดเนาะ
คือวันนี้ดีใจมากพี่นันเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการที่ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นใช้มือน้อยๆของเราเนี่ยไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าด้วยใจของเรา
อืม ไม่น้อยนะ ได้เห็นแบบว่าเขาขายหมดอ่ะเขาดีใจกว่าการที่เราเอาเงินไปให้เขาเปล่าๆด้วยซ้ำเพราะว่าคนที่ขายของอ่ะถ้าของเหลือมันคือความเครียดของวันนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ความเครียดแต่วันที่ขายดีเนี่ยคือความสุขของเขา
ใช่
และวันนี้นะคะเราก็ได้มอบความสุขให้พ่อค้าแม่ค้าถึงจะไม่มากนักแต่เราก็ให้ด้วยใจค่ะ พี่นัททำไมมันข้นจังอ่ะ
เพราะนี่คือ Dutch Mill Plus Plus ประโยชน์ได้ทุกวันรสชาติเข้มข้นกว่าเดิม
ก็เพราะมันคือดัตมิลพาร์ทพันได้ประโยชน์
โอ้โหอยากทำ กินเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพอทานตัวนี้ปุ๊บได้ทั้งภูมิคุ้มกันได้ทั้งผิวและเรื่องของระบบลำไส้
ค่ะ แค่นี้หนูก็หายห่วงแล้วมีตัวนี้ตัวเดียว
อ่ะกินต่อให้หมด
ได้ค่ะมัม
กินไปคนเดียวเลยนะ
ค่ะจะขอชา
เดี๋ยวเราของไปแจกทั้งทีมงานแล้วก็พี่ๆแถวนี้กันดีกว่า
ค่ะ
พี่บอลครับเอากลับบ้านมาทานนะคะครับผม ครับผมวีอร่อยไหมลูกอร่อยมากพี่นัทอร่อยด้วยแล้วก็อิ่มใจด้วย
อิ่มใจ โอ้
อร่อยมากอิ่มใจมาก โอ้ยแซ่บหลาย โอ้ยแซ่บแห้งดีมีแห้งเด้อ
โอ้ยแซ่บหลายสาว
แซ่บหลายไซไซโยโย่อ่ะพี่ตุ้ยเอากับข้าวไปกินแล้วพี่ตุ้ยเข้ามาเลยจ้ะนี่ เอาไปกินเลยพี่ตุ้ยจ๋า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่ตุ้ย